มีอีกสายหนึ่งนะคะ คุณมานิตค่ะ จากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้สอบถามเรื่องอะไรคะ
เป็นหนี้บัตรเครดิตนะเขาฟ้องหรือยังครับ
เขาฟ้องแล้วก็ขึ้นศาลเรียบร้อยนะครับ
ตัดสินแล้วนะให้ชำระใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะก็ไปที่ศาลทีนี้หลานเขามีลูก3 คนแล้วก็น้องสาวตกงาน แล้วเขาก็ตกงานใช่ไหมฮะ ทีนี้ ขึ้นศาลแล้ว ทนายความ เขาบอก ศาลเขาบอกว่า มันคงจะลำบากจะทำนองนั้นใช่ไหมเพราะว่า มันมีรายได้เลยครับ เลย ทนายความก็ขอไปปรึกษากับที่บริษัทก่อนครับแล้วก็หายไป ประมาณ4 เดือนนะฮะ แล้วก็ไม่มีว่าจะมาว่าพูดจะให้ ทำอะไรครับอยู่ดีๆหลานผมก็ทำงาน อยู่ที่โลตัส ครับ
ครับ
คือว่าก็มาตัดเงินเดือนครับเดือนละ1,800นะฮะ
อืม
ค่าว่าทำงาน วันละ330 บาทครับ
แล้ว เจ้าของบัญชีที่ถูกตัดเนี่ยคือเป็นคนที่มีหนี้ใช่ไหมเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ใช่ไหม เป็นคนถูกฟ้องใช่ไหม
ครับครับเป็นลูกนี่ครับเป็นหลานครับ
เป็นคนถูกฟ้องใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่า
แล้ว
แล้วเขาฟ้องเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
มัน รู้สึกก็เกือบ10 ปีฮะไปกู้เขา 16,000ครับรู้สึกเขาจะเรียก 60,000 กว่าหรือ 80,000 กว่านะมันลืมไปแล้วมันนั้นหลายเดือนแล้ว
อืม ก็ถูกแล้วล่ะเขาแล้วเขาก็ต้องหักหนี้เขาก็ถูกแล้วล่ะครับลุงแล้วลุงจะถาม
เรื่องเยอะฮะ
อืม
ว่าไง
แต่ถามว่าเห็นบอกว่าเงินเดือน ไม่ถึง 20,000 บาท
หักไม่ได้
นี้ได้หรือเปล่าครับแค่นั้นฮะอยากทราบครับ
อ๋อถ้าโดยหลักแล้วมันก็หักไม่ได้ถ้าเงินเดือนลูกหนี้ไม่เกิน20,000นี่หักไม่ได้ ถ้าเกิน 20,000
ไม่ถึงครับไม่ ถ้า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจลุงเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับที่พูดเข้าใจครับ
ครับครับครับ
คือโดยหลักกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าว่าลูกหนี้
นะฮะ ครับ
ตามคำพิพากษาเนี่ยถ้าจะไป
ครับ
อายัดบัญชีเขาเนี่ยหักเงินเดือนเขาเนี่ยเขาต้องมีรายได้เกิน20,000
ครับ
บาท
ครับครับ
เกินไป2,000ก็หักได้2,000
อืม
ครับ
แต่ถ้าไม่ถึง20,000ไม่เกิน20,000หักไม่ได้เลยก็ต้องเอาเงินให้เขากินเขาใช้แต่กรณีนี้ถูกหักถูกไหมลุง
ตกหักก็คือว่า ถ้าหากว่ารวมเดิมทำโอนะเขาขยันนะ ทำโอ
อืม
นับประมาณ 16,000เองฮะ ทำรวมถ้าทำโอก็ได้ 16,000ก็ไม่ถึง 20,000เลยครับ
ครับ
อืม
แล้วทนายลุงว่าไงอ่ะ
ไม่มีทนายครับคือว่าขึ้นศาลกันเองครับ ของเขาว่าของเขา
อืม อยู่อยู่
เขาบอกเขาจะปรึกษากับ
อยู่เขตไหนเนี่ยครับอยู่เขตไหนอยู่เขตไหน
ที่ เขตมีนบุรีครับศาลมีนบุรีฮะ
ศาลมีนบุรี
ครับ
ผมแนะนำให้ลุงไปพบที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ศาลมีนบุรีนะ
อัยการครับครับ
ใช่ที่ศาลมีนเลยให้เขาช่วยเหลือนะให้เขาดูรายละเอียดให้นะเอาคำพิพากษาไปให้เขาดูให้นะ
ไอ้ คำพิพากษานั่นนะพอดี ข้างบ้านเขาไฟไหม้ครับ คือว่าเราที่บ้านเช่ามันแบบติดกันนะ เอกสารไม่มีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอกสารที่เขาหักแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปพบอัยการให้เขาดูให้ก็ได้ใช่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 ครับอันนั้นตรงนั้นก็ได้ครับคุณลุงครับไป
อ๋อครับอ๋อครับคำเงินเดือนใช่ไหม ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ค่
ได้ครับครั
ให้เขาดู
ะ
บ
ให้นะแต่ลุงต้องไม่ลืมนะ
อ่าฮะ
ว่าถ้าเขาไม่หักเงินเดือนเนี่ยเขามายึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดนะต้องดูตรงนั้นด้วยนะ
ครับ ครับครับครับ
ถ้าเขาไม่หักเงินเดือนเนี่ยแล้วเขามีทรัพย์เขายึดทรัพย์เลยนะ
ได้ครับได้ครับรู้ทราบครับ
เออไปดูตรงนั้นต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ